แสนสิริลุยหนักปีเสือผุด 46 โครงการมูลค่า 50,000 ล้านบาทค่ะ สำหรับบริษัทอสังหาท็อป 10 ในเมืองไทยนะคะก็จะมีชื่อแสนสิรินะคะเป็นอันดับต้นๆเลยละค่ะสำหรับการแถลงข่าวนั้นนะคะแสนสิริเพิ่งแถลงข่าวไปเมื่อต้นปีค่ะแล้วก็ประกาศเป้าหมายว่าภายใน 3 ปีนี้นะคะจะสามารถที่จะผุดโครงการให้มีมูลค่า 150,000 ล้านบาทค่ะส่วนในปี 2564 นั้นนะคะแสนสิริก็จะผุดโครงการทั้งหมด 46 โครงการนะคะมูลค่า 50,000 ล้านบาทค่ะปีที่แล้วตลอดระยะเวลาปี 2564 นั้นนะคะซึ่งเป็นปีที่ถือได้ว่าหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นวงการอสังหาวงการธุรกิจต่างๆ SME หรือธุรกิจรายเล็กและรายใหญ่นะคะก็จะค่อนข้างติดขัดเป็นสัดส่วนมากนะคะแต่แสนสิริเองค่ะก็ผ่านพ้นมาได้และผ่านพ้นมาได้ด้วยดีเพราะว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้นั้นนะคะได้มูลค่าเกินกว่าที่ตั้งไว้ค่ะถึง 33,500 ล้านบาทค่ะอย่างที่บอกนะคะแสนสิรินะคะเขาก็มีกลุ่มเป้าหมายที่เห็นชัดเจนเลยค่ะก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็น real demand คนที่ต้องการซื้ออสังหาอยู่จริงๆต้องการบ้านเป็นของตัวเองแต่ว่ามีงบประมาณจำกัดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แสนสิริประสบความสำเร็จเมื่อปีที่แล้วนั้นนะคะก็คือโครงการคอนโดที่มีราคาต่ำล้านค่ะคอนโดแรกเลยนะคะที่ชื่อว่าคอนโดมีนวนครนะคะเปิดตัวเสร็จปุ๊บนะคะก็สามารถปิดโครงการได้ทันทีนะคะส่วนอีกโครงการหนึ่งนะคะก็ชื่อว่า The Move ค่ะโครงการ The Move นั้นนะคะเป็นโครงการคอนโดที่มีราคาล้านต้นๆค่ะซึ่งเมื่อปีที่แล้วเปิดได้ 5 โครงการแล้วก็สามารถโซเอาได้อย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะ ส่วนอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งของแสนสิรินะคะที่เมื่อปีที่แล้วทำผลประกอบการได้ดีนั้นนะคะก็คือในเรื่องของบ้านค่ะบ้านระดับ Luxury นะคะแบรนด์บลูก้านะคะซึ่งมีแค่ 14 ยูนิตนะคะแต่สามารถปิดยอดทั้งหมด 14 ยูนิตได้ภายในระยะเวลา 4 เดือนเท่านั้นเองค่ะจึงส่งผลให้ผลประกอบการในปี 2564 นั้นนะคะมีมูลค่า 33,500 ล้านบาทซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอันดับท็อปของเมืองไทยเลยนะคะมาดูกันที่ในปี 2565 นี้บ้างนะคะที่แสนสิริบอกว่าจะเปิดทั้งหมด 46 โครงการมูลค่า 50,000 ล้านบาทค่ะมีอะไรบ้างนะคะในสัดส่วน 100% นะคะ 75% ค่ะทั้งหมด 28 โครงการจะเป็นแนวราบทั้งหมดนะคะจะเป็นแนวราบไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นทาวน์เฮาส์หรือว่าเป็น Mix Project ต่างๆโปรเจกต์นี้นะคะมูลค่า 39,000 ล้านบาทซึ่งแสนสิริคาดว่านะคะจะเป็นโปรเจกต์แนวราบที่สามารถทำรายได้ให้แสนสิริได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะส่วนอีก 25% นั้นนะคะก็จะเป็นแนวสูงค่ะประเภทคอนโดต่างๆนะคะซึ่งมีมูลค่า 11,000 ล้านบาท ทั้งหมดในโครงการของคอนโดนั้นนะคะ จะเปิดทั้งหมด 18 โครงการค่ะ ซึ่งโครงการต่างๆของคอนโดก็จะมีแบรนด์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น The Line นะคะ The Base D Condo Move นะคะ หรือไม่ก็คอนโดมีซึ่งจะเป็นคอนโดแนวที่มีความต้องการของผู้บริโภคระดับกว้างนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไว้นะคะแสนสิริจะมองกลุ่มเป้าหมายหลักๆ ดูจะเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น real demand จริงๆ ที่มีความต้องการ แต่มีงบประมาณที่จำกัดนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นแนว Luxury ไปเลย แนวบ้านระดับสูง Luxury ราคาแพงๆไปเลย กลุ่มนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่มีคนที่มีความต้องการที่อยู่อาศัยอยู่ค่ะ และสำหรับกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนขององค์กรนะคะ ในปีนี้ค่ะแสนสิริก็ยังคงเน้นนะคะ การขับเคลื่อนองค์กรด้วย 3 key หลักค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของ profit people แล้วก็ planet ในเรื่องของ profit นั้นนะคะแสนสิริก็มุ่งเน้นที่จะให้ประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ประโยชน์ต่างตอบแทนไม่ว่าจะเป็นทางองค์กรทางพนักงาน หรือไม่ก็จะเป็นลูกค้าทุกคนที่มาใช้บริการของแสนสิริหรือในองค์กรต่างๆเนี่ยก็จะถือว่าได้ผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ ในส่วนของ people นั้นนะคะแสนสิริค่ะก็มุ่งเน้นที่ว่าทุกๆคนคือศูนย์กลางการขับเคลื่อนขององค์กรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวองค์กรเอง ตัวพนักงานลูกค้า หรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของสังคม ในส่วนของข้อสุดท้ายค่ะนั่นก็คือในเรื่องของ planet ค่ะ ใน planet นี้นะคะแสนสิริมุ่งเน้นที่จะเป็นองค์กรสีเขียวค่ะ เขามุ่งเน้นที่จะเป็นบริษัทอสังหารายแรกในประเทศไทยนะคะ ที่เป็นระบบ Net Zero นั่นก็คือเป็นองค์กรที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ค่ะ โดยในปีนี้นะคะแสนสิริก็ตั้งเป้าว่าทุกๆโครงการนั้นนะคะ จะเป็นพลังงานสะอาดจะใช้พลังงานสะอาดซะส่วนมากนะคะ และสำหรับในส่วนของคอนโดนั้นนะคะ พื้นที่ส่วนกลางค่ะ เขาก็จะใช้ solar roof ถึง 100% นะคะ และในส่วนของบ้านที่เป็นบ้าน luxury นะคะ ทุกๆหลังก็จะเป็น solar roof 100% เช่นกันค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในโครงการทุกๆ โครงการนะคะ ไฟฟ้าในสวนค่ะ ก็จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นโครงการแนวสูงแนวราบต่างๆ พื้นที่ส่วนกลางนะคะ จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100% เช่นกันค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะสำคัญมากๆนะคะ แสนสิริมุ่งเน้นนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้บ้านทุกบ้านนะคะ เริ่มใช้รถพลังงานไฟฟ้าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคอนโดแนวสูงนะคะ พื้นที่ส่วนกลางก็จะมี EV Charger 100% แล้วก็บ้านนะคะที่เป็นบ้านระดับ Luxury ทุกๆหลังค่ะ จะมี EV Charger 100% เช่นกันค่ะค่ะ แล้วก็จากที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ ในยุ้ยคุยครบเครื่องเรื่องอสังหานะคะ ก็จะเป็นข่าวที่นำมาฝากกันในทุกๆสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องราวของบริษัทบิ๊กอสังหายักษ์ใหญ่นะคะ ที่เริ่มมีการแถลงข่าวขึ้นมาแล้วนะคะ ว่าในปีเสือนี้นะคะจะมีโครงการอะไรบ้างที่น่าติดตามอย่างไรนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะพี่ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ